เรียนคณะกรรมการที่ประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเบมิกา มุสิกวงศ์ ตำแหน่งครู วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ เอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา บรรจุเป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง ตั้งอยู่ถนนปราจีนอนุสรณ์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เขตพื้นที่บริการ อำเภอเมืองเจ็ดตำบล ได้แก่ ตำบลรอบเมือง ตำบลหน้าเมือง ตำบลท่างาม ตำบลดงพระราม ตำบลบ้านพระ ตำบลไม้เค็ด และตำบลบางเดชะค่ะ โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงบริหารงานโดย นายสุรศักดิ์ สอนนรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ปรัชญาของโรงเรียนคือ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คติพจน์ของโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงคือ คนไร้การศึกษาเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ไม่ได้รดน้ำพรวนดิน คำขวัญประจำโรงเรียน มีวินัยใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ ประสานสังคม สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงินขาวค่ะ ปัจจุบันดิฉันสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิชาที่ทำการสอนในคลิปคือวิชาภาษาไทยหก รหัส สามสามหนึ่งศูนย์สอง หน่วยการเรียนรู้เรื่องการสร้างคำโดยใช้วิธีการสอนแบบอุปนัย ร่วมกับแบบฝึกทักษะ สาเหตุที่ดิฉันเลือกที่จะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เนื่องจากการสร้างคำเป็นเรื่องสำคัญ เป็นพื้นฐานของการเรียนหลักภาษาในหลาย ๆ เรื่อง เช่น วลี การสร้างคำในภาษาต่างประเทศ หรือคำสมาสสนธิเป็นต้นค่ะ รวมไปถึงยังต่อยอดไปในเรื่องของชนิดของคำ หน้าที่ของคำและประโยคได้อีกด้วย สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนนั้น นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกส่วนใหญ่ ไม่เห็นความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องเรียนวิชาภาษาไทย โดยเฉพาะสาระที่สี่ หลักการใช้ภาษาไทย นักเรียนรู้สึกเบื่อหน่าย และรู้สึกว่าหลักการใช้ภาษาไทยเป็นเรื่องที่ยาก และในด้านเนื้อหาวิชาพบว่า การสร้างคำในภาษาไทยเกิดปัญหาคือ นักเรียนไม่ทราบความหมายของคำศัพท์ วิธีการสร้างคำ และสับสนระหว่างคำมูล คำผสม คำซ้ำ และคำซ้อน การใช้คำเหล่านี้ต้องอาศัยความเข้าใจหลักการสร้างคำแต่ละประเภท จึงจะสามารถใช้คำได้อย่างถูกต้องตามหลักภาษาค่ะ ดิฉันจึงได้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ด้วยการจัดการเรียนรู้ รูปแบบอุปนัยร่วมกับแบบฝึกทักษะ โดยมีขั้นตอน ห้า ขั้นตอนคือ หนึ่ง ขั้นเตรียมการทบทวนความรู้เดิม สอง ขั้นสอน สาม ขั้นเปรียบเทียบ สี่ ขั้นสรุป และ ห้า ขั้นนำไปใช้ โดยการสอนแบบอุปนัยร่วมกับแบบฝึกทักษะ จะทำให้ผู้เรียนได้ทบทวนความรู้เดิม ได้โต้ตอบ ได้ทำกิจกรรมกลุ่ม ออกมาสรุปความรู้หน้าชั้นเรียน นอกจากนี้ยังได้ทดลองทำแบบฝึกหัดจนชำนาญ การนำวิธีการจัดการเรียนรู้แบบอุปนัย ร่วมกับแบบฝึกทักษะ ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจ มีความสุขกับการเรียน มีการทบทวนเนื้อหาที่เรียน นำไปสู่ความเข้าใจที่คงทน และสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงค่ะ วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผลนั้น ข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้า วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบอุปนัยร่วมกับแบบฝึกทักษะ เพื่อใช้ประกอบในบทเรียนให้น่าสนใจ เข้าใจ และสนุกสนาน สอง ข้าพเจ้าศึกษาวิธีการสอนจากผลการวิจัยหลายๆเล่ม และพบว่าวิธีการสอนนี้เป็นวิธีการสอนที่น่าสนใจมาก ขั้นที่สาม ข้าพเจ้าได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ถามความคิดเห็นจากครูในกลุ่มสาระ และได้รับคำตอบในทางบวก ข้าพเจ้าจึงได้นำมาใช้กับนักเรียนค่ะ สี่ ข้าพเจ้าเขียนแผนการจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมโดยการใช้การจัดการเรียนรู้แบบอุปนัยร่วมกับแบบฝึกทักษะ ห้า ดำเนินการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบอุปนัยร่วมกับแบบฝึกทักษะดังนี้ การจัดการเรียนรู้แบบอุปนัยร่วมกับแบบฝึกทักษะทำให้นักเรียนเกิดความรู้ สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ด้วยความเข้าใจ นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ในสถานการณ์จริง ซึ่งมีขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน ประกอบไปด้วย ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นเตรียมการทบทวนความรู้เดิมเพื่อเร้าความสนใจที่จะรับความรู้ใหม่ โดยใช้บัตรคำ จากนั้นตั้งคำถามกระตุ้นความรู้ความคิด เกี่ยวกับความหมายของคำและวิธีการสร้างคำในภาษาไทย เพื่อโยงเข้าสู่บทเรียนค่ะ ขั้นที่สอง ผู้สอนนำเสนอตัวอย่างคำเพื่อให้ผู้เรียนจัดกลุ่มการสร้างคำในภาษาไทย ขั้นที่สาม ขั้นเปรียบเทียบ ผู้เรียนทำการสังเกต ค้นหา วิเคราะห์ รวบรวม เปรียบเทียบ ความคล้ายคลึงกันขององค์ประกอบในตัวอย่าง แยกแยะข้อแตกต่าง มองเห็นความสำคัญในรายละเอียดที่เหมือนกัน ต่างกันของตัวอย่างคำ ที่ครูได้เตรียมไว้และนำให้นักเรียนร่วมกันยกตัวอย่าง สี่ ขั้นสรุป ผู้เรียนนำข้อสังเกตต่างๆจากตัวอย่างมาสรุปเป็นความหมาย และวิธีการสร้างคำในภาษาไทยด้วยตัวของผู้เรียนเองค่ะ ห้า ขั้นนำไปใช้ โดยให้ผู้เรียนนำความรู้มาใช้ในการทำแบบฝึกหัด เพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาเรื่องการสร้างคำในภาษาไทย โดยนักเรียนมีโอกาสได้ฝึกซ้ำๆจนเกิดความชำนาญ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็คือ นักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมและแบบฝึกทักษะได้ตามวัตถุประสงค์ ซึ่งการปฏิบัติกิจกรรมทำให้นักเรียนเข้าใจ และสามารถนำไปต่อยอดในเรื่องอื่นๆได้ค่ะ ซึ่งผลลัพธ์นั้นก็ทำให้นักเรียนสามารถสอบวัดความรู้ได้ผ่านถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงตามกับเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ